ดูกันดีกว่ามันคืออะไรเนี่ย ป๊าว่าบ้ามันไม่น่าจะแข็งเหมือนอันที่แล้วนะ เดี๋ยวลองตอกดีๆสิตอกแรงๆสิ ใช่ตอกแบบนี้สิครับ ข้างในมันจะเป็นยังไงเอ่ย เรามาลุ้นกันครับ ของเจด้าตอกยากกว่าของจีโน่อีกนะครับทุกคน
กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จีโน่กับเจด้าด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้จีโน่จะมาทำอะไรครับ
ตอบฟอสซิลครับ
มาตอกฟอสซิลเหรอ จีโน่จะขุดฟอสซิลเหรอ
ใช่ครับ
ไหนเรามาดูกันดีกว่ามันคืออะไรเนี่ย โอ้มันที่ขุดฟอสซิลไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับฟอสซิลเรืองแสงนะครับ
โอ้ อันนี้มันมีอุปกรณ์อะไรบ้างมีค้อน มีแปรงปัดแล้วก็
สิว
เขาเรียกอะไรครับ
สิว
ซิวใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วก็มี
ปูน
เป็นปูนนะครับเป็นปูนปลาสเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาไว้ให้เด็กๆไว้ เอาค้อนมาตอกใช่ไหม
ใช่ครับ
Okay.
น้องๆเดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าว่า พอตอกออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง เอาเรามาลุยกันเลยครับจีโน่เอาแกะเลยครับอันนี้จีโน่แกะไว้แล้วนะครับ โอเค เอาเราเอากระดาษออกก่อน เอาลองกระดาษไว้ดีกว่าจะได้ไม่เลอะ โอเค
ป๊าป๊าไม่ต้องใส่น้ำด้วยมันจะได้ต่อง่ายนะทุกคน
เอา จีโน่ลองตอกดูก่อนว่ามันจะตอกง่ายเหมือนกว่าอันก่อนไหม
Okay.
มันจะแตกง่ายไหมอันเนี้ย เพราะครั้งที่แล้ว มันเป็นปูนปลาสเตอร์แข็งมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค อันที่แล้วต้องใช้น้ำช่วย
แข็งครับ
ป๊าว่าบ้ามันไม่น่าจะแข็งเหมือนอันที่แล้วนะ เดี๋ยวลองตอกดีๆสิตอกแรงๆสิ ใช่ตอกแบบนี้สิครับ เอาจับ จีโน่ตอกแรงๆเลยลูก ตอกได้ไหม
เฮ้ยจะเข้าลึกเลย
จับตรงด้ามมันสิลูก
ป๊าป๊า ปัดเศษฝุ่นออกด้วย
ใช่ต้องปาเศษปูนออกด้วย
ฝุ่นเข้าจมูก
ตอนนี้ป๊าป๊าเอาแมสไมจีโน่ใส่แล้วนะครับ เพราะว่า พอตอกออกมาแล้วมันเป็นปูนปลาสเตอร์มันก็จะมีฝุ่น เดี๋ยวจะทำให้ไม่สบายได้โอ้โหตอนนี้จีโน่
ชิ้นใหญ่มาก
Okay.
ตอกได้เยอะมากแล้วครับ เมื่อไหร่จะเห็นไดโนเสาร์นะ จะตอกนิ้วตัวเองนะครับ
ตอนนี้ตัวเองเจ็บมากเลยนะทุกคน
น้องๆครับตอนนี้ป๊าป๊าก็เอาน้ำมาเทใส่ให้จีโน่ดู มันแตกง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับน้องๆมันต้องใช้น้ำช่วยด้วยนะครับ ตอนแรกมีความรู้สึกว่ามันแข็งมากเลยพอใส่น้ำเข้าไปปุ๊บ มันแตกง่ายมากเลยครับเห็นไหมครับน้องๆ
นิ่ม
นี่ เดี๋ยว เราใกล้จะเสร็จแล้วเรามาดูกันว่ามันจะได้ตัวอะไรเนี่ย เป็นฟอสซิลตัวอะไรจีโน่รู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้จีโน่เจอไดโนเสาร์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นหางครับเป็นกระดูกครับ
มันหางอะไรเนี่ย
เหมือนหางสเตโกซอรัสเลยครับ
ใช่สเตโกซอรัสหรือเปล่า โอ้โห ไหนเห็นแล้วยังเป็นตัวอะไรเนี่ย
ตัวขาวๆเหมือนตัวใสๆเหมือนวุ้น
อ๋อ โอ้จีโน่ตอกได้เร็วมากเลยครับ พอเราใส่น้ำเข้าไปใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
พอใส่น้ำเข้าไปปูนปลาสเตอร์มันก็จะนิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นิ่มพอนิ่มแล้วมันก็จะตอกง่าย
ดอกไวด้วย
เอ้าโอ้โห เห็นแล้วยัง โอ
ยังครั้บ
ยังไม่เห็น
เฮ้ยจะเห็นแล้ว แบคคิโอซอรัส
ตอนนี้จีโน่เจอไดโนเสาร์ครึ่งตัวแล้วนะครับน้องๆไหนจีโน่ให้เพื่อนๆดูสิโอ้โหออกหมดแล้วเหรอ โอ้โห ไหนดูซิเป็นตัวอะไรเอ่ย
แบคคิโอซอรัส
ใช่ไหมใช่แบคคิโอซอรัสไหม
ใช่ครับ
ไหนให้เพื่อนๆดูสิ โอ้โหมันคือแบคคิโอซอรัสจริงๆด้วยเป็นฟอสซิลแบคคิโอซอรัสนะครับน้องๆเดี๋ยวป๊าเอาไปล้างแล้วเดี๋ยวเอามาให้น้องๆดูนะครับได้แล้วครับน้องๆตอนนี้จีโน่ เอาไดโนเสาร์ฟอสซิลไดโนเสาร์ไปล้างเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือไดโนเสาร์พันธุ์อะไรครับ
แบคคิโอซอรัส
มันคือฟอสซิลแบคคิโอซอรัสนะครับน้องๆจีโน่ครับเอาแบคคิโอซอรัสให้เพื่อนทุกคนดูซิ นี่นะครับเขาบอกว่า ฟอสซิลแบคคิโอซอรัสจะเรืองแสง จีโน่ลองเอาไปที่มืดๆดูซิจะเรืองแสงจริงไหมโอ้มันเรืองแสงจริงๆด้วยทุกคน โอ้โหสวยมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันเป็นไดโนเสาร์เรืองแสงด้วย เดี๋ยวต่อไปเรามาดูของเจด้ากันว่าของเจด้าจะเป็นยังไง โอเคไหมครับจีโน่
โอเคครับ
มาครับน้องๆต่อไปเรามาดูของเจด้ากันว่าของเจด้ามันเป็นยังไง ของเจด้าก็คือ เป็น เหมือนเป็น ห่อของขวัญ ทำด้วยปูนปลาสเตอร์แล้วก็มีที่ตอกด้วยนะครับน้องๆเอาไปเรามาดูของเจด้ากันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงเอ่ย เรามาลุ้นกันครับ
Okay.
เอาก่อนอื่นเรามาแกะก่อนเลยเอาเจด้าแกะเลยค่ะ แกะได้ไหม อันนี้ป๊าช่วยแกะ อันนี้ลองไว้นะคะ ต่อไป เราก็มาต่อกันเลย เดี๋ยวป๊าเอาน้ำใส่ให้เหมือนของพี่โน่เลยนะคะ
Okay.
โอเค น้องๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในของเจด้าจะเป็นยังไง เรามาใส่น้ำครับ โอ้เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับน้องๆ ตอกแรงๆเลยค่ะ เจด้าตอกแรงๆเลยลูก แบบนั้นแหละ นิ่มหรือยังปูนปลาสเตอร์นิ่มหรือยังคะ ตอกแรงๆเลยเอาตอกด้านข้างก่อน ตอกข้างๆก่อนแล้วมันจะออกง่าย โอเคตอกเลยค่ะ ไหนออกแรงหน่อย
หรือว่าจะเป็นเจ้าหญิงนี้คะ
กระเป๋าว่าน่าจะเป็นเพชรแบบนี้นะ เอาลองตอกดูสิ
เฮ้ย
โอ้ดูสิครับน้องๆตอนนี้เจด้าเจออะไรแล้วเนี่ย สีอะไรเอ่ย
สีอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ป๊าว่าน่าจะเป็นสีเขียวนะ
น่าจะเป็นสีฟ้านะคะ
เอาเรามาลุ้นกันว่าสีอะไรครับน้องๆ โอ้ตอนนี้เจด้าตอกได้เยอะแล้วครับ เอาป๊าใส่น้ำให้เพิ่มค่ะ นี่ไง จะได้ตอกง่ายๆ ตอนนี้ป๊าป๊าเอา ที่ตอกของจีโน่มาให้เจด้าใช้แล้วนะครับเพราะว่าของจีโน่มันอันใหญ่มาก ป๊าป๊า มีความรู้สึกว่ามันจะตอกเร็วมากเลย
Okay.
เห็นไหมเจด้าเจอเพชรสีเขียวแล้วครับทุกคน เอาเจด้าตอกต่อเลยค่ะ ตอกให้หมดเลยนะดูสิมันจะมีกี่เม็ด เจด้าว่ามีกี่เม็ดคะ
4 เม็ดค่ะ
มี4เม็ดเลยเหรอเอาลองดูเรามาลุ้นกันว่ามีกี่เม็ด โอเคป๊าใส่น้ำให้เพิ่มอีกค่ะ เอาเราตอกข้างๆเลยตอกข้างๆเนี่ยให้มันแตกเลย โอเค ตอกแรงๆเลยค่ะ
เจ็บมือ
ทุกคนครับ ของเจด้าตอกเสร็จแล้วนะครับ เจด้าได้เพชรแค่เม็ดเดียวเป็นเม็ดสีเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับเป็นสีเขียวครับทุกคน โอเคไหนจีโน่กับเจด้าชูของตัวเองสิ จีโน่ได้ไดโนเสาร์แบคคิโอซอรัส ส่วนเจด้าได้เพชรสีเขียว ป๊าป๊าว่าของเจด้าตอกยากกว่าของจีโน่อีกนะครับทุกคนเพราะว่าของเจด้าหนามากเลย ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ของจีโน่ช่วย
ต้องพยายามช่วยนะทุกคน
ใช่ คลิปนี้จีโน่กับเจด้าลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจีโน่และเจด้าด้วยนะครับจีโน่กับเจด้าลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอา